สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์yasotharaนะคะวันนี้เราก็มีพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะคะเป็นเนื้อทองคำนะคะมาแท้ไหมเอ่ยไหนตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะวันนี้yasotharaเพิ่งได้มาวันนี้เปิดกรุเลยนะอันนี้เป็นเนื้อทองคำนะคะมีคนรู้จักนะคะได้ไปจำนำไว้ที่ร้านทองแล้วพอดีก็เป็นทองคำแท้อยู่แล้วนะคะเป็นทองคำแท้อยู่แล้วเนาะเป็นทองคำแท้อยู่แล้วแต่ทีเนี้ยอยู่ที่ว่าจะถึงไหมนะคะจะถึงยุคนั้นจริงๆหรือเปล่าหรือไม่อย่างไรนะคะวันนี้นะคะyasotharaก็เอาภาพมาให้ทุกท่านได้ชื่นชมก่อนเป็นเป็นพระพุทธรูปปางลีลานะคะปางเดินเนาะประทานพรนะคะแล้วก็เป็นยี่สิบห้าศตวรรษเนาะใช่ไหมคะอันนี้จะเป็นซุ้มเป็นทองแบบนี้อันนี้เป็นทองคำแท้นะคะน้ำหนักที่เอามาจากร้านทองเมื่อกี้นี้ สิบหกจุดแปด นะ สิบหกจุดแปด นะคะท่านผู้ชมค่ะนะคะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะอ่าก็เลยอยากถามเซียนหน่อยอยากถามคนที่รู้นะคะว่าเอ๊ะถึงไหมเอ่ยนะคะของแท้หรือเปล่าอย่างไรแบบไหนนะคะก็อยากให้ทุกท่านได้มาชื่นชมแล้วก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยกันนะคะท่านผู้ชมค่ะก็น่าจะมืดนิดหนึ่งนะเดี๋ยวจะให้ทุกท่านได้ดูแบบนี้อ่ะนี่ค่ะอันนี้เป็นทองคำแท้นะคะค่ะทั้งองค์เลยนะคะก็จะเป็นเป็นกรอบซุ้มติดกันนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้ได้มาจากคนรู้จักนะคะได้เอามาให้ดูนะคะเอามาให้ศึกษาก็ไปไปถ่ายออกมาเนาะให้ดูนะคะอาจารย์yasotharaก็เลยเอาภาพมาให้ทุกคนได้ชื่นชมดูนะคะอืมโอเคค่ะคอมเมนต์ด้วยนะคะท่านผู้รู้คอมเมนต์ด้วยนะนะคะหรือว่าถ้าใครสนใจก็ inbox เข้ามานะคะขอบคุณสวัสดีค่ะ